สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ คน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 คัดคัด ทางไหนเนี่ยบุโอ้ยไอ้อยู่นี่มันเหยียบเลยพี่น้องครับ มันเหยียบเลยนะครับ อยู่ในผานี่เขาไปตลาดได้หลายตังค์นี่นี่เขาขอเหมานี่พี่น้องนะครับ เอาเบิ่งกันนะทางไหนเนี่ย ทางเทียมีนับมีนอก <laughs> ผมสิพยายามยกไว้ไว้นะครับ พยายามยกไว้ไว้ได้พี่น้องเด้อนะครับ พอดีไอ้ลูกค้า ลูกค้าให้คนหาพระให้นะครับ ผมจำเป็นต้องมาค้นให้เพิ่นเพราะว่า เพิ่นเป็นลูกค้าประจำครับ อ่าที่สำคัญนี่เพิ่นโอนไวพี่น้องครับเพิ่นโอนเงินมาแล้วครับโอนเงินมาให้ผมแล้วนะครับ เพราะชุดนี้เป็นชุดที่วัดดวงครับบ่รับประกันครับชุดนี้เพราะเป็นชุดที่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ พระที่ผมไม่ค่อยถนัดนี่ผมไม่ได้รับประกันนะครับผมจะรับประกันพระเหรียญนะครับ ทุกรายการนะแต่ว่าถ้าเป็นพระสมเด็จพระเนื้อดินพระเนื้อผงนี่ผมไม่รับประกันอยู่แล้วท่านผู้ชมนะ พระสมเด็จพระเนื้อดินพระ พระปิดตาพระไม่รู้ที่อย่างเงี้ยจักสิประกันกันจังไหนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนจะก่อนจะทำการซื้อขายก่อนจะโอนเงินผมก็แจ้งเลยนะว่ารายการไหนผมรับประกันไม่รับประกันนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมไม่ได้ส่งภาพเพิ่มเติมไปให้ท่านไหนนะครับ นี่เวลาเขาซื้อเขาแคปภาพ แคปภาพมาถามผมทางข้อความส่วนตัวแหละ ยังอยู่ไหมครับพี่อ่าถ้าผมถ้าอยู่ก็จะบอกอยู่ครับเขาจะถามต่อว่าราคาเท่าไหร่ เขาก็ตอบไปนะพี่น้องก็ง่ายๆไม่ได้ยากหรอกไม่ได้ยากนะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่จะเป็นเอาไปฝึกวิชาแหละครับ เสียแท้เลยคงสิบ่แท้ผมว่าเนี่ยเนาะ ส่วนใหญ่คงจะไปเอาไปฝึกวิชา ผมว่านะเอาไปดูงานดูอะไรด้วยเนาะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมหาก่อน ผมพยายามจะเอาพระให้ดูเยอะๆนะครับ จะได้เยอะๆแหละสักห้านาทีอ่าสักห้านาทีเนาะ เนี่ยดูประมาณนี้แหละนะครับ จะได้ดูเยอะๆเยอะๆโอ้ยเนาะ อันนี้มันหยัง อ๋อนี่อันนี้นี่หยังเนี่ย ฮะแบบนี้แหละครับเอาไปเล่นเอาไปเล่นบ่น่าจะผ่านหรอกครับ ไม่น่าจะผ่านเขาจะไปดูงานนะบางทีนะการศึกษาพระนี่บางอย่าง เราก็ไม่มีเงินเป็นแสนเป็นหมื่นนะ เป็นแสนเป็นหมื่นเราก็ไม่ได้มีขนาดนั้นแล้วก็มันจะมีการศึกษาอยู่หลายอย่างนะพระเนี่ยท่านผู้ชมบางทีเขาก็ซื้อเก๊ไปดูก็มีเหมือนกันนะท่านผู้ชม นะครับว่างานไปถึงไหนแล้วก็มีนะ ผมก็ใช้สูตรหลายอย่างเวลาดูพระนะครับผมจะต้องเห็นทั้งแต่ว่าอันนี้เฉพาะเหรียญนะ เฉพาะเหรียญนะถ้าเป็นเหรียญนี่ผมต้องเห็นบล็อกที่แท้ๆแล้วก็งานเก๊ออกมาเวลาไปเดินเช่าตามสนามนี่จะกล้าเช่าเช่าได้นะท่านผู้ชมนะ จะเป็นประมาณนั้นแหละครับ นี่มันยังเลยคือยัง <laughs> โอ้ยยังน้องพี่น้องเลย อืมประมาณนี้แหละ นี่สูตรของใครแล้วแต่สูตรของนี่นะบางทีบางทีการศึกษาแต่ละอย่างเขาก็แล้วแต่สูตรใครอ่ะบางทีบางคนเขาก็จำจำพิมพ์พระเก๊นะจำพิมพ์พระไม่แท้นะครับ ก็มีหลายสูตรอ่ะส่วนตัวผมถ้าเป็นเหรียญนี่ ต้องเคยเห็นตัวจริงนะต้องเคยเห็นตัวจริงครับ ต้องเคยเห็นตัวจริงแล้วก็ที่สำคัญนี่ อ่า เคยเห็นตัวจริงเหรียญจริงๆนะครับที่เขาเล่นหากันมาตรฐานสากลนิยมแล้วก็เคยเห็น อ่า ของเก๊นะครับถึงจะเช่าได้บางอย่างเราไปเจออย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าไม่เกี่ยวกับเหรียญนี้เราไปเจอเราก็พลิกดูแล้ว ใช่บล็อกเก๊ไหมนะครับอ่าถ้าไม่ใช่บล็อกเก๊เออโอเคถ้าไม่ใช่บล็อกเก๊เราก็ไปดูธรรมชาติอย่างอื่นโดยรวมเราก็เช่าได้แล้วท่านผู้ชมอันนี้ผมจะถนัดเหรียญอันนี้แท้เลยนะครับถ้าไม่ใช่เหรียญก็ผมวัดดวงตลอดนะ ไม่ใช่เหรียญก็ขายวัดดวงเลยนะครับท่านผู้ชม บางทีก็แล้วแต่ แล้วแต่ครูบาอาจารย์แต่ละคนจะสั่งสอนเรามาบางอย่างนะส่วนผมก็ครูภาครักจำแหละครับท่านผู้ชม ดูในช่องสีแดงบ้างช่องสีฟ้าบ้างนะท่านผู้ชมแล้วก็เดินลุยสนามเลยครับเพราะผมเป็นคน <laughs> ชอบ ผมเป็นคนชอบลงทุนครับท่านผู้ชมนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็โอ้โห นะครับเอาว่าลงทุนไปหลายอย่างแต่ว่าผมเลิกหมดแล้ว <laughs> นะครับไม่เอาแล้วท่านผู้ชมตั้งแต่มาเล่นพระผมหยุดหมดแล้ว นะครับนี่ก็ซื้อไปดูไป มันน่าจะผ่านหรอกผมว่านะ หลายเป็นพระละดูสักห้านาทีแล้วพี่น้องแล้วผมจะสักสองคลิปพอแล้ว นะครับดูสิครับพระแต่ละอย่างพี่น้องเนาะ อ่ะหมดหรือยังเอ่ยนะครับทางไหนอีก อู้หลายแต่พระก็ได้ทางไหนเนี่ยละพี่น้องนะครับ อ่ะคนๆคัดๆเอาดูพระเหรียญมั่ง นี่เหรียญแท้อยู่แล้วนะเหรียญอย่างเงี้ยนะอย่างนี้แท้เลยนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นพระท้องถิ่นหรือเปล่าหรือจะเป็นพระที่ไหนครับก็สุดแล้วแต่ท่านนะ นี่เราก็ไปดูงานบางทีเราไป เราไม่ได้มีทุนเยอะก็เหมือนผมเนี่ยไม่ได้มีทุนเยอะผมก็อาศัยพระเหรียญนะครับนี่อย่างเงี้ยก็ปีสองศูนย์เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นปีสองศูนย์ผมก็จะไปเอางานปีสองศูนย์มาจำอย่างนี้เป็นเนื้อทองแดงลมน้ำตาลผมก็จะไปเอาเหรียญนี่แหละที่ไม่แพงนี่แหละมามามาเปรียบเทียบพอเราไปเจองานปีสองศูนย์ลักษณะทองแดงลมน้ำตาลหรือว่าลมมันปูเราก็จะเทียบกันได้นะนี่ก็ไม่จำเป็นต้องลงลงทุนสูงแต่ว่าถ้าไปเจอผ้าหลักหมื่นก็มีนับมีน็อกอะนะท่านผู้ชมเนาะ เอออันนี้อะไรเอ่ยผมไม่ทราบเลย ดูสิครับเหรียญนะสังเกตไหมเหรียญเนี่ยโอ้กองนี่มั่นหลายดิพี่น้องกองนี้ถ้าใครไปไลฟ์สดได้หลายตังค์ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะท่านผู้ชมสมัยก่อนผมไลฟ์อยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าผมไลฟ์สดปุ๊บ เขาจะไม่ค่อยเปิดการมองเห็นให้ผมนะท่านผู้ชม เขาไม่ค่อยเปิดการมองเห็นให้ผมผมก็เลยไม่ไลฟ์ดีกว่านะครับ อ่าไม่ไลฟ์ดีกว่าผมก็อย่างนั้นแหละครับไม่ยังอีกแล้วนะพี่น้องโอ้ยเนาะ บางคนนี่นะถ้าเป็นถ้าเป็นเนื้อดีๆแบบนี้นะเขาไปแต่ง เขาไปแต่งให้มันมันกว่านี้เขาได้หลายตังค์นะท่านผู้ชมอย่าประมาทนะนะครับบางทีนี่เล่นพระเขาอยู่ที่ว่าใครจะมีลูกค้านะท่านผู้ชมอยู่ที่ว่าใครจะกล้าจ่ายใครจะมีลูกค้าเนี่ยโอ้กองนี่มันหยิบเลยพี่น้องทางไหนแนว เนี่ยเวลาเขาเช่าผมเขาก็คนที่เขาเขารู้ดีนะเพราะว่าเขาจะแคปภาพมาเลยท่านผู้ชมแคปภาพว่ายังอยู่ไม่ราคาเท่าไหร่เขาก็ปิดเลยเนี่ยผมมาค้นพระให้เพิ่นดินี่ ตอนนี้ผมก็มาค้นพระให้พี่ๆเขานะท่านผู้ชมเนี่ย ที่ผมมาค้นเพราะว่าไอ้เขาเขาให้ผมมาค้นพระให้เขาปิดมาหนึ่งรายการแล้ว นะเขาปิดมาหนึ่งหนึ่งเอ้ยสองรายการอยู่ในกองนี้สองรายการพี่น้องนะครับอยู่ในกองนี้สองรายการ โอ้เกาเดี๋ยว ผมก็เลยต้องมาค้นให้พี่เขาเนี่ยดูกันยาวๆนะพี่น้องนะ ดูยาวๆดูยาวๆ ก็ถือซะว่าท่าน มาเดินสนามก็แล้วกันนะครับหรือว่าท่านไปดูที่บ้านคนก็จะไม่ใช่ว่าเขาจะเปิดให้ดูง่ายๆแล้วท่านผู้ชมสมเด็จหลายเลย อู้นะครับ กองนี้ถ้าได้สัก สามสี่พันคงจะดีนะพี่น้อง พระนี่ผมว่าไม่ต่ำกว่าร้อยองค์นะมีแต่สมเด็จมันๆทั้งนั้นเลย ไปสนามเขาขอเหมาไม่แน่หิวหิวมาขายเลย <laughs> นะท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละประมาณนี้แหละ จังหวะผมไม่หิวผมก็ไม่ขายนะบางทีนะเพราะว่ากว่าจะได้พระมาโอ้หายากนะครับพี่น้อง บางทีกว่าเราจะได้พระมาเนี่ยก็ไม่ใช่จะเรื่องง่ายๆอันนี้แท้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับเป็นลักษณะทองแดงนะครับนี่ทองแดงลักษณะลมมันปูเห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นวิชาถนัดผมอยู่แล้วเพราะว่าเหรียญนี่เวลาผมออกนะผมจะออกแบบรับประกันตลอดทุกเหรียญนะครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอเคครับหมดเวลาแล้วท่านผู้ชม นี่เตือนแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาหมดเวลาเวลาหมดหมดเวลาเอาตัดแค่ไหนก็แค่นั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับจะเริ่มเตือนแล้วนะ จะเริ่มเตือนแล้วเออนะดูสิครับท่านผู้ชมโอเคนะนะครับ อ่ะโอเคไหมนี่อ่ะโอเคแหละเพราะว่าผม ไอ มาค้นพระให้ลูกค้าน่าจะโอเคแล้วล่ะไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับส่งกำลังใจง่ายๆให้ผมนะพี่ๆนะ ที่สำคัญเวลาผมทำคลิปคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครๆนะครับไม่แน่ไม่นอนนะ ท่านอาจจะเจอพระที่ท่านชอบก็ได้นะครับสวัสดีครับ